หมู่ข่อยชาวบ้านก็แม่นดีใจเนาะที่ได้หลวงพ่อเพิ่น ดีมาซอยเฮาพัฒนา อันแล้วก็เพิ่นก็ได้มาบอกมาสอนเฮาหลายอย่าง อันใดที่ชาวบ้านบ่ฮู้อันใดที่ชาวบ้านบ่เป็นท่านก็บอก อันนี้ทางโรงเรียนท่านก็ได้ไปสอนเด็กนักเรียน เวลาเข้าพรรษาท่านก็ได้สอนพาลูกเด็กเล็กแดง มาเข้าวัดจำศีล ประมาณนี้ท่านก็บ่ได้ว่าเป็นแต่พระอย่างเดียว ท่านก็ได้เป็นพระที่นักพัฒนาเบื้องหัวเบื้องสวนของเพิ่นจังสี่นะ อันหมู่ข่อยใจหมู่บ้านนี่ก็ใจดีใจ เพราะว่าเฮาได้พระอาจารย์เพิ่น มาอยู่ตั้งแต่ดุนๆมากอะ เพิ่นก็ได้มาซอยบอกสอนเฮาได้หลายอย่างเบิ่งทั้งหัวทั้งสวนเบิ่งทั้งชาวบ้าน จังสี่
พรญาติโยมทุกท่านทุกคนอาตมาภาพพระครูพิสุทธิพัชรธรรมเจ้าวาดวัดคงดวนตำบลหนองเหล็กอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์
สวัสดีนมัสันไซคำนาสับใดเออมาให้ก็รู้สึก อะไรเออแรงที่ไอมอม เราบุญจะกวนให้และเราเป็นนมอมนักพัฒนาอันชุมชนมาให้คือดีขึ้นและแข็งแกร่งแล้วก็ ทางวัดทางวาเราก็พัฒนาดีมากคือ กล้วยกล้วย เออก็เราพัฒนาออกชาวบ้านก็นับถือเลื่อมใส ไอมอมมาก เออก็ มีอะไรเกิดกำล้อก็คือไอ้มอมเนี่ยจึงแนะนำมาให้ อันคำปรึกษามาให้ก่อนครูไปเออนะทำการเกษตรอย่างเราจะเคยลองส่วนปลายคงเงาะลำไยกำล้อนะก็ เราแนะนำมาให้ป้าต้องวาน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 าไม่ต้อง คือพืชเกษตรอินทรีย์ที่มาใส่สารเคมีคือเป็น แบบนา ชื่อกลองเกลียกลองโคกลองเกลียที่จะใส่
เขามาให้แกะจาบุญเลย
แบบธรรมชาติเลยคือนะสมมติว่าเงาะเนาะเงาะแน่คือคือเข็นมาให้จาเลยไม่ให้ต้องพี่ต้องราวมาให้แกะกินได้เลยมาให้กินจาแบบแน่บึนเลย
แกะ แกะจาแบบแน่เลยนี่
เพราะมันไม่มีสารพิษที่พี่ก็สารพิษมล่อละแกะจาบึนเลยก็มาให้
แกะจาแบบแน่เลย
ก็คือแนวคิดของตรงนี้ก็คืออาตมาอยากจะปลูก ไม้ผล เพื่อเป็นแหล่งอาหารให้แก่ชาวบ้านแล้วก็เป็นการสร้างรายได้ให้แก่ชาวบ้านในจุดตรงนี้ ให้มีรายได้ ในประจำวันจ้ะ
สวัสดีค่ะนางสาวลินดาเหลาแหลม เอ่อเป็นสมาชิกศูนย์วิสาหกิจเกษตรอินทรีย์คุ้มหนองเกาะบ้านโคกลำดวนตำบลหนองเล็กอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ค่ะนี่ปลูกมาประมาณห้าปีค่ะเพิ่งติดลูกเป็นปีแรก อันโรงเรียนค่ะเงาะโรงเรียนค่ะอาจารย์ท่านนำมาจากแถวตลาดน่าจะเป็นตลาดนัดธรรมดาเพราะว่าท่าน คือคือทดลองปลูกอะค่ะท่านทดลองปลูกมา แล้วก็ได้ผลนะคะ ก็เป็นแถวๆตลาดแถวแถวบ้านเนี่ยค่ะ ตลาดเป็นตลาดนัดตลาดคลองถมอะไรประมาณนี้ที่เขาขายพวกพันไม้อะค่ะ ค่ะสุทธิพัชรธรรมเจ้าอาวาสวัดบ้านโคกลำดวนตำบลหนองเหล็กอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะคะก็คือเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นที่โล่งเป็นเป็นพื้นที่ว่างเปล่าท่านเล็งเห็นว่า เออ เอาไว้ก็เปล่าประโยชน์ท่านก็เลยลองปลูกดูค่ะ คือเป็นแบบนำแบบอย่างให้ชาวบ้านลองปลูกดู แล้วพอดีท่านปลูกแล้วได้ผลจริงๆ แล้วณตอนนี้คือชาวบ้านแถบนี้ก็คือพยายามที่จะลงลงเอ่อปลูกเงาะปลูก ทุเรียนหรือว่าปลูกหลาย ๆ อย่างเหมือนที่พระอาจารย์ท่านสอนหรือว่าท่านแนะนำมา ค่ะ ที่ตรงนี้เปิดเป็นแหล่งเรียนรู้ของเอ่อทุกคนเลยค่ะใครอยากมีความรู้อยากได้ความรู้เรื่องเกษตรเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่เข้าใจหรือว่าอยากต้องการที่จะปลูกเงาะปลูกทุเรียนหรือว่ามังคุดหรือว่าพืชพืชอะไรทุกอย่างเนี่ยค่ะ ก็มาเอาความรู้จากท่านได้ เอาคำแนะนำเอาคำปรึกษาจากท่านได้ค่ะ ค่ะปลูกก็คือตอนแรกๆกันเนาะอ่าอ่า ตอนแรกๆเราก็ขุดหลุมท่านขุดหลุมแล้วก็ขุดหลุม ขุดหลุมพอประมาณนะคะขุดหลุมพอประมาณแล้วก็ ปลูกธรรมชาติเหมือนบ้านเราเลยค่ะ เพราะว่าตอนนั้นอะณตอนนั้นท่านยังไม่มีวิธีการปลูกที่ที่แบบว่า เออ แบบดีกว่านี้ค่ะ ก็คือปลูกเหมือนชาวบ้านค่ะปลูกเหมือนชาวบ้านทั่วไปก็คือขุดหลุมแล้วก็โรยอ่าโรยเขาเรียกอะไรแกลบใช่ไหมคะข้างล่าง แล้วก็กบธรรมดา แต่ว่าท่านไม่ได้กบหมดนะคะ กบพอประมาณข้างบน แล้วก็รดน้ำ สมัยก่อนท่านรดน้ำก็คือยังไม่มีไม่มีสายยางรดแบบนี้ ไม่มีไดโวก็ใช้กระป๋องอะค่ะ ตักในสระแล้วก็หิ้วขึ้นมารดข้างบน แล้วก็จะมีพวกชาวบ้านที่มาช่วยปลูก แล้วก็ช่วยกันรดช่วยกันดูแล แต่ว่ายังไม่ได้เป็นทางการเท่าไหร่พอมาปีเนี้ย พอมาเป็นปีที่สี่ปีที่ห้าเนี้ย ท่านคิดว่าน่าจะทำเป็นสวน หรือว่าจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจ เพื่อจะให้ชุมชนของเราอ่ะ เป็นแบบอย่างของหมู่บ้านรอบข้าง ถ้าอยากจะทำตรงนี้ก็คือมาทำแล้ว อีกอย่างคือจะได้เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ จะได้เป็นแบบว่าแบบอย่างและได้ได้ความรู้แล้วก็เหมือนเราเหมือนเรามีรายได้ด้วยค่ะ เพราะว่าจากที่เรามีตรงนี้เรามีเงาะขาย อาจจะเป็นปีแรก แต่ว่าเราก็ยังพอขายได้ อาจจะเป็นพวกมะม่วงหรือว่าทุเรียนอะไรก็แล้วแต่ค่ะ และที่สำคัญตอนนี้เรามีชาดอกกาแฟโรบัสต้าด้วย ซึ่งเป็นเป็นชาที่แบบถ้าถ้าได้ทานแล้วประโยชน์เยอะค่ะ แล้วก็ชุ่มคอดีด้วย เป็นแบบถ้าถ้าตรงนี้จะเป็นดินเอ่อดินเหนียวเลยค่ะ ดินเหนียวเลยเพราะว่ามันเป็นเขาขุดสระขึ้นมาก็จะเป็นดินเหนียวค่ะ เป็นดินเหนียวเลย ค่ะ แต่ว่าการการรดน้ำอะไรเงี้ยจริง ๆ แล้วพวกนี้เขาต้องดูแลแบบว่าอย่างดีค่ะ น้ำต้องทั่วถึงแต่ด้วย แต่แต่จริง ๆ แล้วเงาะของเราเนี่ยหรือว่าทุเรียนเนี่ยน้ำต้องทั่วถึง น้ำต้องทั่วถึง แต่ว่าระบบน้ำของเรายังไม่เพียงพอ ยังไม่ไม่ไม่ดีพอ ก็เลยดูจากสังเกตจากจากสีของเงาะหรือว่าลูกของเขาอะเขาจะไม่ค่อยเต่งตึงเท่าไหร่เขาจะไม่ค่อยโตเต็มที่ด้วยที่ว่าเราเป็นเกษตรอินทรีย์เราจะไม่ใช้ยาเราจะไม่ใช้สารอะไรเลย ก็จะเป็นหลักๆ ก็จะเป็นปุ๋ยปุ๋ยคอกอะค่ะ ปุ๋ยมูลสัตว์มากกว่า เนี่ย หวานเลยค่ะ หวานกรอบเลยค่ะ หวานกรอบค่ะ แล้วก็เปลือกบางด้วย ก็ไม่ไม่ไม่ทราบว่า ไม่ทราบว่าเกิดจากเอ่อสายพันธุ์หรือว่าเกิดจากที่เราใช้ไม่ได้ใช้สารเคมีอะไรหรือเปล่า อันนี้ยังไม่ทราบเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเปลือกเขาบางมาก อาจจะเป็นที่สายพันธุ์ หรือว่าอาจจะเป็นที่เราไม่ได้ใช้ปุ๋ยเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะแล้วการปลูกเงาะก็คือปลูกง่ายๆค่ะ แล้วก็มันอยู่ที่การเตรียมดินแล้วก็การเอ่อ การใส่ปุ๋ยหรือการรดน้ำรดน้ำก็คือรดน้ำธรรมธรรมดาสม่ำเสมอเช้าเย็น ถ้าเกิดว่าหน้าฝนก็ไม่ต้องรดเยอะ คืออยู่ที่ความขยันหมั่นเพียรนะคะอยู่ที่ความรักธรรมชาติรักการเกษตรอะค่ะ เพราะฉะนั้น อะไรก็ง่ายไปหมดค่ะ เงาะก็ไม่ต้องไปหาทานไกลค่ะ ทานในสวนข้างๆบ้านเราก็ได้ค่ะความยินดีค่ะ เอ่อโทรมาที่ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง หก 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 ศูนย์ ห้า แปด สวนวิสาหกิจเกษตรอินทรีย์คุ้มหนองเกาะยินดีต้อนรับค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ